สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องจุนนายนะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด โหมดอะไรวะ โหมดอะไรวะโหมดเดิมเลยที่เล่นไปแล้วชื่อว่า Mega Easy Obby เออ เดี๋ยวมีคนขอมาให้เล่นโหมดนั้นโหมดนี้นะเดี๋ยวพักไปก่อนแป๊บหนึ่งพี่ขอเล่นโหมดนี้ก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปวันนี้ไปกี่ด่านดีวะไม่รู้วะ ขอโดดไปเรื่อยๆแล้วกันนะท่านผู้ชม มาถึงตอนนี้เราเริ่มจากสี่ร้อยห้าสิบนะ ไปจบที่ด่านที่เท่าไหร่ค่อยว่ากันนะ บางทีก็ขี้เกียจวันนี้ น่าจะร้อยด่านเหมือนเดิมหรือเปล่า อยากรู้ว่ามีอันไหนดิอ้าว นึกว่าให้โดดขึ้นอันขาวก็ว่าอยู่ นี่มันเริ่มมีสิ่งกีดขวาง มาแทรกแซงแล้วนะ โอ้ย ขวาร้ายซ้ายดี เออเริ่มง่ายแล้วเขาบอกว่ามัน easy ใช่ไหม แล้วต้องทำให้ด่าน easy เป็นด่านที่เล่นยากไม่ใช่ดิเออ เอาแป๊บเดียวผ่านมาสี่ด่านเหรอ เอ้ยอันนี้อะไรนี่อ่ะ อ๋อบันไดโอเคโอ้ โดดไปขึ้นบันไดเลยเออเออ เฮ้ยนี่อะไรนี่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำมาหลอกเรา อ๋อเราต้องเดินแบบระมัดระวังนี่อะไร อ๋อเป็นขั้นเหมือนบันไดครับผมโอเค โอเคโอ้ เอาใหม่ ใจเย็นใจเย็นเย็น อันนี้จะห้ามโดนอันเขียวอ่อนนะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ข้ามไม่ได้เหรอเอ้ยได้เฉย มา เราจะโดดไปเรื่อยๆนะ เหมือนเดิม ลงมาหลายคลิปอันนี้เสียงดวงแน่ๆนั่นแน่กว่าแล้วแดง เหลือง ต่อไปส้มอ่ะ ไม่ใช่นี่หว่า มาแล้วครับผม มีคนเบิ้ลรถนะน่าจะแดงเฮ้ยถูกเฉย โอเคโอเคไปเรื่อยๆมันสัญลักษณ์อะไรสักอย่างอันเนี้ยคุ้นๆนึกเอาเองแล้วกัน อ๋อโดดใส่กระจก ระวังสีชมพู โอเคโอ้โหไกลอยู่นะนี่อย่าประมาท กว่าจะถึงจุด checkpoint ก็นานอยู่นะ ดูนะครับผมได้ยินเสียงคนบนรถไหม เป็นเสียงที่มาจากธรรมชาติ โอ้ย โอเค เอ้ย ผ่านแล้ว มาดิ ไปเรื่อยๆ ค่อยๆโดดไป เฮ้ย นึกว่าเป็นสามเหลี่ยมแบบสั้นๆนะเมื่อกี้ไม่ใช่ เอ้า อีนี่ เออ โอ้ย มาดิ เออ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ จะ จะ เออ เอา ตกไป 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 ไป โอเค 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 อย่างเดียว <laughs> เอาเด็กจะถึงแล้ว ถึงไหนไม่รู้ มา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้น่าจะโดน ห้ามโดนอันขาว โอเค ผ่านมาได้ โอเค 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 มา โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย นิดเดียว อือหือ โอ้โห เอ้ย ไม่ผ่านได้ไง มา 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 เออ เออ โอเค โดดไปเรื่อยๆ ถึงแล้วเรียบร้อย เอ้า อืม อันนี้อะไร โห สีใสมากเลยนะ เกือบไม่เห็นเลยนะเนี่ย ถ้าไม่มีมุมมีเหลี่ยมอะไรเนี่ย โห ลูกบอลเริ่มเล็กลงแล้วนะ เริ่มจะยากขึ้นแล้วเว้ย เฮ้ย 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 อันนี้เหมือนคุ้นๆ เหมือนเคยผ่านที่ไหนมาก่อน อืม คิดไม่ออก คิดไม่ออก นะแต่มันก็เริ่มง่ายขึ้นอีก เอ้า ไม่ถึง มันทำมากวนประสาทเลยเกิน หรือกู หรือกูเป็นประสาทเองวะ น่าจะผมเป็นประสาทเองนะท่านผู้ชม โอ้ย จะผ่านแล้ว อะเดี๋ยวเออ อืม มา โอเค โอ้โห ปลายนิดเดียวเลยนะเมื่อกี้นี่ ต้องโดดให้กะระยะให้ถูกนะ ห่างกันพอสมควร อันนั้นอะไรวะนั่นข้างหน้า อืมมา โอ้ โอ้ย มา มาดิ โอ้ย มั่วละ เออถึงสักทีอันนี้อะไร เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดโดดเลยนะเมื่อกี้ เอ้า เออ เออผ่านอันนี้อะไรอ๋อห้ามโดดอันแดงโอเค โอเคโอเค มา ไปลูกบอล โอเค มา โอ้โหอันนี้ห้ามโดดวงกลม โอ้โหนิดเดียว โอเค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  ผ่านอันนี้อะไร ห้ามโดนอันแดงมาห้ามโดนอันแดง ได้วะได้วะมาสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อืมอืม ไป โดดไป โดดไปโดดไป ไม่ผ่านยังไงนี่ ข้ามไปนู่นเลยแล้วกันลัดลัดเอา โอเคอันนี้อะไรโอ้โหตาลายอีกแล้ว ยังไงตาลายอีกแล้ว ตาลายอีกแล้ว อันนี้อะไรน่าจะห้ามโดนอันแดง โดดไปกับขอบมันนะ เออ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 การระยะให้ถูก โอเค นั่นไงกูว่าแล้ว อันนี้เริ่มจะมีอะไรที่ซับซ้อนขึ้นมาอีก มันใส่ใหญ่กว่าเดิมมันจะ มันดูแปลกๆถ้าเป็นอันเล็กกระโดดง่ายนะอันใหญ่โดดยากนิดนึงโอ้โหอันนี้สูง กำแพงโคตรสูงอะ ระวังสะดุดละกันละกันผ่านมาแล้ว น้ำม่วง ฉี่ก็ม่วงไม่ง่วง ได้ไง เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยมุกเดิมก็ยังอยากเล่นนะ บรรยากาศมันน่าเล่นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้พูดไปเรื่อยแล้วผมเนี่ย ไม่รู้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  <laughs> ใครมาไม่รู้อะไม่รู้อย่างเดียวเลย ไม่รู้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  โอ้ย โดดไปเรื่อยไม่ผ่านเอ้า โอ้ยอะไรวะ อืมอืมไป เออ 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 อืมโดดลัดมันได้อันนี้อะไรเนี่ย เออ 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 แค่นี้โอ้ทำให้มันเป็นด่านยากไปได้ จากด่านง่ายๆทำให้เป็นเรื่องยากนะ มักง่ายเหลือเกินผมเนี่ย มาห้าร้อยละ อันนี้ <laughs> กำลังจะบอกว่าห้ามห้ามโดนอันขาวมันโดนเลยเมื่อกี้ เราถ้าใช้ทักษะแบบนี้เนี่ย ไม่ได้วะ อืมอืม เออโดดข้ามเฉยๆก็พอแล้วนะไม่ต้องไปหลบทักษงทักษะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว มันปีนได้เดี๋ยว โอเคอ้าว อันนี้กระทะปะเนี่ยจานดาวเทียม ดาวแท้ดาวเทียม สรุปดาวเทียมหรือดาวแท้ไม่ใช่น่าจะดาวเทียมเออช่างมันเถอะ โอ้ย ทำไมอันง่ายๆชอบทำให้มันยากว่า หมายถึงผมนะ เออ เออผ่านแล้วเนี่ยโอเคต่อไป อันนี้อะไรยึกยักยึกยักตัว เอ็ม เออแค่นั้น แค่นั้นโดดไปโดดไปโดดลงไป อีกไกลอยู่นะเนี่ย ไปไป ไปเรียบร้อย อันนี้น่าจะห้ามโดนอันส้มแต่มึงทำมาซะใสเชียว เออเออเออโอ้ยโอ้ย เออเดินแบบนี้ก็จบแล้วใช่ไหมไม่ต้องไปอันนี้มากอันนี้อะไรเฮ้ย กูต้องเดินตามมีเหรอ ถึงไป เออผ่านสักทีโอ้โห อันนี้ก็ตั้งสตินิดนึง อย่าซูมสี่ซูมห้าเหมือนผมโอ้ยอันนี้เดินธรรมดาก็ได้มันจะทำติดกันทำไมวะอันนี้อะไรโอ้โหใส่กิ้งเลย แต่อันใหญ่นะ โอ้แต่สีเริ่มใสมากเลย อันนี้อะไรนะห้ามห้ามโดน ห้ามสรุปห้ามโดนอันไหนอ่ะ อ๋อห้ามโดนอันนี้ โอเคโดนไปเรื่อยๆเออแค่นั้นอันนี้ห้ามโดนแดงแน่นอน พุ อืมอืมโอเค อันนี้ อะไร ไม่มีอะไรนะก็เดินผ่านชิวๆง่ายๆหืม เอา อันสุดท้ายอีกแล้ว อันสุดท้ายทีไรมัน โอ้ โอเค อันสุดท้ายทีไรบรรลัยทุกที โอเค ผ่าน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอออันนี้ลูกบอลสีน้ำเงินวงกลมเหมือนเดิม อันนี้ก็เคยผ่านมาแล้ว ก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วเอ้าบอกไม่ได้ยากทีไรมันมันไรทุกทีแล้ว โอเค โอ้ อ่า โคตรเบื่อเบื่อได้แบบเนี้ย โดนนิดเดียวก็ไม่ได้นะ แบบเขาเรียกว่าอะไร ลื่นเงี้ยนั่นไงกูว่าละ แต่แต่ แต่ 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 แต่แต่แต่เออ รู้สึกว่ายิ่งด่านไกลมันยิ่งจะทำแบบจุดเล่นกับแบบจุด checkpoint ห่างกันมากนะ อันนี้ทำมาหลอกกูเนี่ย อันนี้ห้าร้อยสิบเจ็ดด่าน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหเริ่มจะมีน้ำหูน้ำตา เริ่มจะมีน้ำหูน้ำตาแล้ว ด่านแต่ละอันนี่ ปีนขึ้นมา เริ่มจะมีน้ำหูน้ำตาเริ่มจะ มีมิติ เอ้ยยากขึ้นเรื่อยๆ โอเคโอเค มาห้าร้อยสิบเก้า โอ้ยกูจะใจขาดโอ้ยมันลืมดูว่ามันเคลื่อนนะเมื่อกี้ ไอ เอาอีกแล้ว เออ เออ เออมา เมื่อกี้ไม่พูดใช้สมาธิอยู่ จริงจังเกมเมอร์ จริงจังเกมมิ่ง มาดิโอ้โหอันนี้อะไรโอ้โห ยังห่างเลย โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ทำมาหลอกตาผมผมตาลายแล้วผมจะไม่มองผมจะหลับตาเล่นแหละ เฉพาะอันนี้นะ อันข้างหน้านี่มันมันทำให้เราลายตาแล้วมาเจออะไรแบบ โทนสีน้อยๆจากโทนสีเยอะๆมันอาจจะเป็นจิตวิทยาหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจผมรู้สึกว่าผมเป็นอยู่ที่ลายตามามันอยู่ที่ปกติมันจะแบบ ปรับสมสมดุลตาไม่ทันแบบเนี้ยไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า หมากฮอตนี่เห็นบ่อยบ่อยตารางหมากฮอต แต่นี่ตารางใหญ่เอ้าไอเวน ตารางใหญ่นะดู โอเคมาโห เดี๋ยวเดี๋ยว ไปได้นี่วะ ตกใจนึกว่าให้โดดที่แรก โอ้โห แทบไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชม เผื่อมันหลอกเราเงี้ยแล้วไม่รู้เลย ยังห่างเลยนะถ้าให้โดดมันไม่ได้นะเมื่อกี้ มา รู้สึกว่าจะเล่นขึ้นข้างบนหรือเปล่าที่แรกผมนึกว่าเล่นลงล่างโอ้โหยังไกลเลย อีแบบไกลเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยยี่สิบแปดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออเออเออ เออเออ โอเค โอ้ย อืม เออ แต่ขอบไปเงี้ย เออ เฮ้ยผ่านได้เฉย โหอันนี้อะไรนี่อ่ะขึ้นอันแดงได้ปะ ไม่ได้ใช่ไหม โอ้มันโดดต่อเนื่องไม่ได้นะเนี่ยต้องโดดแบบมีสมาธิ โอ้ย เหมือนขนมโป้งเหน่งเลยปะ ที่มันมีฮอทดอกข้างในอ่ะ โดดอันแดงไม่ได้เหรอไม่ได้จริงด้วย ขนมโป้งเหน่งหรือขนมอะไรวะจำไม่ได้ซื้อแต่ก่อนสิบห้าบาท แป้งอย่างเยอะฮอทดอกฮอทดอกนิดเดียว อย่าเอาความจริงมาพูดเฮ้ยผมเห็นใครเล่นอยู่ข้างล่างมันกำลังขึ้นมาหรือเปล่า ตอนนี้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟหกร้อยหกสิบห้าเฮ้ยเขาจะผ่านทุกด่านแล้วนี่ว่าอีกร้อยด่าน ไม่ถึงร้อยเก้าสิบกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบเออถึงเจ็ดร้อยห้าสิบโอเค ของผมนี่ห้าร้อยสามสิบ ก็ใช้สมาธิแป๊บหนึ่งโอ้โหมันช่างยาวนาน มันช่างยาวนานผมทำคลิปหมดนี่ยังยาวนะ เท่าไหร่วะยี่สิบวิโอ้ยี่สิบวิบ้าอะไรยี่สิบนาทีสิบไม่ใช่ยี่สิบดิ สิบนาทีขึ้นอ่ะเออสิบห้านาทีสิบแปดนาทีใช่ไหม ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ไม่ได้ตัดนะผมเล่นต่อเนื่องไงใส่แต่เอฟเฟกต์ใส่เสียงอะไรก็ว่ากันไป ประมาณนั้น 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 มามามา มามาโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย มาดีอันนี้อะไรบันได เราต้องปีนนี่ป่ะฝืนธรรมชาติไม่ได้ ฝืนธรรมชาติไม่ได้เข้าใจป่ะ อะไรวะข้างหน้าเต็มเลยเนี่ยนี่อะไรเนี่ย โอเค โอ้มันห่างกันจังวะเสียว อะไรที่มันน้อยๆแล้วมองเข้าไปข้างล่างแล้วมันโล่งๆแบบนี้รู้สึกพะวงพะวา เฮ้ยอันนี้ยังไงอะ ยังไงต่อ เออค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอ้โหเนี่ย โอ้โหเริ่มทำมีมิตรงมิติ เอาแล้วกูเอาแล้วกู เอออันนี้อะไร ที่โล่งๆมันมันหิมะตกเลย ใช่ไหมในเกมนะชีวิตจริงอย่างร้อน อันนี้บันไดเอียงว่ะเอียงเวอร์ชันเอียง ถ้าถึงอันนี้เราต้องขึ้นไปยืนก่อนนะ เมื่อกี้ผมตกสมมติให้ดู ไม่ได้สมมติแต่ตกจริงๆ <laughs> บ่ายสอง ไม่ไม่ให้ผมดูเวลา บ่ายสอง จะดูทำไมวะ มา มา เอออันนี้อะไรอันนี้จะไต่ขึ้นไปปะ โอ้โหนึกว่าจะตกเสียวมาก เอานี่ตกจริงๆด้วยโอ้โหไม่ได้เสียวไม่ได้สมเอ้า มันไม่ปีนวะ อืม เออ เออ นี่อะไร ไม่ได้วะ เต้าหู้อีกแล้วอันนี้เต้าหู้ถั่วเหลือง เอาดีมาอันนี้อะไร อ๋อโอเค ชิวๆอันนี้สลับพับพามโดนอันแดง แงก แงกแงกเออแค่นั้นแหละมา ร้อยด่านของเราวันนี้ใกล้จะจบลงแล้ว ร้อยด่านของเรา มันช่างยาวนานเหลือเกิน ยิ่งยิ่งแบบเล่นได้เยอะอ่ะมัน ใช้เวลานานนาน โคตรของโคตรโคตรของโคตรโคตรโคตร โอ้ยโอเคมา วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมกับโหมดนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นต่อให้ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเลยแล้วกันใช่ตอนนี้ห้าร้อยห้าสิบเออใช่มาถึงด่านนี้พอดี โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าอุปสรรคข้างหน้าเรามันจะมีอะไรบ้างนะครับผมไปละบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมพูดไปแล้วหรือยังน่าจะพูดไปแล้ว ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย